โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ ได้จัดให้มีการซ้อมแผนดับเพลิงและอพยพหนีไฟนะคะ เพื่อที่จะเสริมสร้างความพร้อม ด้านความปลอดภัยในการป้องกันและระงับอัคคีภัย ตลอดจนเพิ่มทักษะและความเข้าใจแก่บุคลากรของโรงพยาบาลค่ะ พลเรือตรีพัฒนาชัยเฉลิมวานผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร รองผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการดับเพลิงทั่วไป และทีมฝ่ายการรักษา ร่วมซ้อมแผนดังกล่าวเพื่อความปลอดภัย และเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นของผู้รับบริการและบุคลากรของโรงพยาบาลการซ้อมแผนถือเป็นกิจกรรมที่ช่วยยกระดับมาตรการด้านความปลอดภัยของโรงพยาบาล และเสริมสร้างความมั่นใจแก่ผู้มารับบริการ ตลอดจนเป็นการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก ในการรับมือเหตุอัคคีภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ การซ้อมแผนครั้งนี้ค่ะได้รับความร่วมมือจากหน่วยดับเพลิง ทั้งภายในและภายนอกจำนวน 7 หน่วยงาน มาร่วมสนับสนุนและส่งเจ้าหน้าที่ร่วมเป็นวิทยากรค่ะ